เอาไฟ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 ให้เฮาลันให้เฮาลันเสาแสแว่นดำจำ
อยู่ในเขตอำเภอ อยู่ในเขตเทศบาลอ๋อ อำเภอมันอยู่ไกลหัวตอกหายากแม่นบ่ เอาอยู่ในเขตเทศบาลสิบหกหมู่บ้าน สี่จุดหนึ่งตารางกิโลเมตรใกล้นิดเดียว
เดี๋ยวผู้บ่าวจะน้อยใจนะฮะเอาใจแต่สาวๆนักร้องมันก็เอาใจหนุ่มๆมากครับถ้าไม่กลับครับถ้าไม่กลับไม่มีที่พักไปที่หนึ่งศูนย์แปดทับสี่ครับ
บ้านกำนันไรเลยรีสอร์ทกำนัน
ไร่ครับใกล้ๆ
ตรงข้ามกับธนาคารออมสิน เก้าสิบเก้าทับ ยังไม่ตรงข้ามครับ ยังไม่ถึงปั๊มน้ำมัน
ชิปหนึ่งไปต่อไหม ชิปหนึ่งไปต่อไหม
ตรงนั้นแหละตายเลย ไปได้เลยสบาย ผมต้อนรับ
ชิปหนึ่งเขายังบอกว่ากันเรื่องอยู่
เดี๋ยวจะไหลมาจอบจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับแฟนเพจเฟซบุ๊กไลฟ์นะฮะพี่น้องสปปลาวนี่กดไลค์ให้แชร์กันเยอะเลยนะครับสำหรับการติดตามที่อยู่ทางบ้านสบายดีพี่น้องทั้งอยู่ทางบ้านทั้ง
ข้ามฟ้าได้เหรอ สมมุตินะค่อยว่าเขาจะว่าข้ามฟ้า เรือมัน เรือมันล่มบ่ล่ะ
บอกบริสุทธิ์ให้น้ำแดงสปอร์ตุยเนี่ยกดให้น้ำแดง
ออกมาแล้วออกมาแล้วเปียก
ออกมาเมื่อกี้เรียบร้อยว่าไปสองไปสามบอกว่าไปดูเลยดูมันลักษณะนี้ดูว่าดูว่าตัวสิงห์ดำลูกนาวาสิงห์ดำลูกนาวาจากบ้านน้ำเงียบมาเจอกับมาเจอกับสิงห์อีสานแบบนั้นสิงห์อีสานแบบนั้นนายกอามันจะบูชาคุณอยู่ร่องน้ำที่สองฝั่งสองปปแล้วดูว่าใครจะไม่ชิงจะใครทางทางแสงนี้ครับใครดูลักษณะนี้บอกว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานเราจะพายแรงจะแซงหนีสิงห์อีสานสิงห์อีสานแบบแบบเราจะพายหนีเราจะพายหนีจะพายแรงจะแซงหนีดูบอกว่าสิงห์ดำลูกนาวาจากพี่น้องบ้านน้ำเงียบจะไล่หมดไม่มีไล่ใครนี่จะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันจะจะไล่กันขึ้นมาอยู่สิงห์อีสานจะสิงห์ดำจะไล่กันขึ้นมาอยู่จะคู่ขี้สูสีหนีกันไม่ออกบอกว่าสิงห์อีสานหนีมาเนี่ยจี้มาที่นี่จี้ขึ้นมาอยู่สิงห์ดำจี้ขึ้นมา จะจี้ขึ้นมาสิงห์เหนือเจอเสือใต้สิงห์เจอสิงห์ลีโอช้างไม่เกี่ยวลีโอช้างไม่เกี่ยวเอาละเว้ยเฮโรสารพัดที่จะส่งยกนี้ที่จะส่งยกนี้จะหนีรอดปลอดภัยจะหนีรอดปลอดภัยสิงห์อีสานสิงห์อีสานสิงห์อีสานนี่แหละจะเริ่มหนีจะเริ่มหนีจะเริ่มหนีสิงห์ดำลูกนาวาจะตามทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันอยู่ลักษณะนี้บอกว่าทีมกันสิงห์อีสานแบบแบบสิงห์อีสานแบบแบบเชียร์น้อยพันบุคคลเราจะไปแล้วเราจะไปแล้วจะแซงหนีอยู่ขนาดนี้ดูว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานเราจะไปแล้วจะแซงหนีหนีพ้นหรือไม่ก็ดูบอกว่าสิงห์ดำลูกนาวาสิงห์ดำลูกนาวาพี่น้องบ้านเงียบลุกขึ้นมาให
กำลังใจให้กำลังใจปกมือมือผ้าตีคู่ทั้งกระมังไว้ไม่ได้หลังกระมังดูลักษณะนี้บอกว่าสิงห์ดำเริ่มจะไล่แล้วโว้ย เอา เอาละว่าอย่างไรกันขึ้นมาอยู่มาสิงห์ดำสิงห์ดำกับสิงห์อีสานอย่างไรกันขึ้นมาอยู่เจ้าว่าเจ้าแม่หนีสิงห์เขาจะมาอย่างไรกันขึ้นมาอยู่สิงห์อีสานได้เปรียบนี้มาที่สิงห์ขึ้นมาอยู่กระชากลากตัวหนีลอยหน้าลอยตาได้หรือไม่ได้ ลอยหน้าลอยตาได้หรือไม่ได้เอาละโว้ยหัวไปไหนเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสิงห์อีสานสิงห์อีสานจะหนีสิงห์อีสานจะหนีจะหนีรอดปลอดภัยจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ อีสานหนีสิงห์อีสานหนีว่าแล้วถึงจะไล่ไปก็กลัวจะอกแตกใจเหมือนกันพันธุรัตน์ในวรรณคดีพาไทยมาดีว่าแล้วสิงห์ดำรุ่งนาวาก็วางสายปล่อยให้สิงห์อีสานไหลเข้าเส้นชัย
สิงห์นะฮะสิงห์สองตัวอยู่ในเสือตัวเดียวไม่ได้นะนอกจากว่าจะอยู่นอกถ้ำกับในถ้ำระหว่างสิงห์อีสานพบกับสิงห์ดำรุ่งนาวามาพี่น้องทางฝั่งสปปลาวก็ต้องเชียร์สิงห์ดำรุ่งนาวานะครับส่วนพี่น้องทางฝั่งไทยก็ต้องเชียร์สิงห์อีสาน
โอ้โหสุดยอดภาพ
ต้องมา เอา